ปีเนาะช่องเจ็ด HD อ่ะพี่พลอยเห็นนะคะเราอยู่มา
ค่ะ
กี่ปีละ
เข้าปีที่เก้าแล้วค่ะกำลังจะเข้าปีที่เก้าเช่นกันประมาณนี้แปดเก้าปีก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมาก
จ้า เออ ยังไงบ้าง
แล้วเราก็มีโอกาสได้ร่วมมาทำบุญกับที่ช่องทุกปีเลย
เออ
ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวแต่ว่าสิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือความอบอุ่นของที่นี่
เนาะ
ก็คือเหมือนนานๆทีได้มาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเมาท์มอยตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
ใช่
แต่ผลงานผิงพลอยเราก็มีให้เห็นกันตลอดกับช่องเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ต่อเรื่องต่อเรื่องล่าสุดก็มี
ก็เรื่อยๆเลยใช่ใช่ค่ะ อย่างล่าสุดก็ที่เพิ่งจบไปก็มีเมืองแก้วค่ะใช่
เออ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกับพี่มิกอีก
ใช่ค่ะ ก็จะมีเรื่องแผนรักฉบับร้ายค่ะออนวันที่หนึ่งนี้
จ้ะ
แล้วก็มีนี่ละครเล่นกับน้องด้วยกุหลาบเลี้ยนไฟ
ด้วยการ กุหลาบเล่นไฟ
กุหลาบเล่นไฟเนอะบทบาทเป็นยังไงอะคะกุหลาบเล่นไฟ
ยังไงคะ ใครเป็นกุหลาบ
เป็นไงเป็นไงนี่นี่ให้ทางเลย
ก็เป็นเป็นเพื่อนรักกัน จริง ๆ มีพี่จีนอีกคนนึงเนาะก็เป็นสามคนเพื่อนรักกัน
อืม
แต่ว่าเออหลักๆ เราสองคนเนาะที่จะเป็นแบบว่าฝ่ายทะเลาะกันอะไรเงี้ย จริง ๆ ก็เรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรค่ะแย่งผู้ชาย ก็คือแย่งแย่งแย่งคนรักกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นเพื่อนรักที่แบบเขาเรียกว่าแบบเหมือนยิ่งรักกันมากก็ยิ่งเกลียดกันมากอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ดูความแบบเชื่อดเฉือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
พิงพิงกี้เรื่องนี้เล่นไลฟ์ครั้งแรกด้วยเนาะ
คือ
เล่นไลน์ครั้งแรกเลยค่ะใช่
พิงพลอย
ไอพี่บอย
ได้พิงค์เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เออพิงพลอยลูกสาวคือเรื่องนี้ร้ายสุดติ่งกระดิ่งแมวเรื่องแรก
ใช่ค่ะ ร้ายร้ายมาก ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบว่าเป็นร้ายเต็มตัวเลยพลิกบทบาทด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ๆเลยในเรื่องนี้กุหลาบเล่นไฟแล้วก็เป็น character ที่สำหรับหนูก็ว่าเล่นยากนะ เพราะว่ามันมีหลายอารมณ์มากค่ะ
อืม
มันไม่ได้แบบแค่ร้ายอย่างเดียวมันมีเหตุผลที่แบบว่าเขาจะต้องร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ
อืม
ใช
น้อง
เออปะทะอารมณ์กันยังไง
่
มันต้องมีอะไรไหม feeling มุม
จริง ๆ เหมือนเอาชีวิตจริงลงไปอยู่ในนั้นเลย
ไว้ ก็ร้ายเหรอ
หมายถึงหมายถึงชีวิตจริงของความสนิทกันใช่ค่ะคือคืออย่างในเรื่องเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่เขาปูพื้นมาก่อนว่าเราทั้งสองคนรักกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วมันก็เป็นเหมือนชีวิตจริงของเรา แล้วเราก็เอาตรงนั้นอ่ะดึงมาใช้ มันก็มีพวกจุดแบบว่าฉากดีๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
ใช่
ก็คือเล่นแล้วอินเลย
เล่นกับ
ใช
ฟินเลย
อินมากใช่ค่ะ
่ น้องก็เก่งมากค่ะ เรื่องนี้ใช่
ไม่พี่ก็เก่งเหมือนกันแบบแบบช่วยกัน เพราะว่าเขาเขาเขาจริงๆพี่เขาคอยช่วย support หนูตลอด
ว่า
อย่างพวกซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่คอยแบบ คอยหนุนหนูตลอดให้ให้ออกมาแบบได้ไวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนเหมือนเรามองตากัน
อืม
เราก็รู้แล้ว
เออ
ก็รู้เลยว่า
ว่าว่าใช่รู้สึกถึงกันเลย
ใช่
นอกจากซีนอารมณ์ดราม่าหนักๆแล้วเรายังมีมุมมุมอื่นหรืออะไร part อื่นให้ได้เห็น
ก็มี part น่ารักน่ารักเนาะ
ใช่อันนี้ก็จะมีแบบใน
อ๋อใช่ไหม
part ของคู่พระนางของเขาเล่นกับพี่ธันวา
อ่า
ใช่
ส่วนเราเนี่ยอย่างที่บอกคือเราเป็นคนไม่ดีไปละ
เออ
ก็มีมีมีเดี๋ยวมีอ่าเดี๋ยวมีพลิกเดี๋ยวมีพลิก่
ใช ใช่ค่ะ
เราเล่นอะไรละ
ก็คือเล่นเรื่องนี้ทำให้สนิทกันเนอะใช่ไหม
สนิทกันเนาะ
ใช่คือจริงๆอ่ะเราสองคนอ่ะ
สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าคือเราก็คุยกันนะคะ ว่าแบบเราจะมีโอกาสได้แบบว่ามาถ่ายละครด้วยกันไหมเพราะว่าน้องก็เป็นนางเอกใช่ไหมคะเราก็แบบว่าเออใช่เราก็ไม่รู้ว่าเออเราจะมีโอกาสได้แบบมาเล่นด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เคยบอกช่องเนาะว่าอยากเล่นด้วยกัน
ใช่ พี่ก็เป็นนางเอกใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้โอกาสมาเล่นด้วยกันเรื่องนี้ค่ะ
พูดตลอดพูดแบบว่ากระซิบตลอด แบบเมื่อไหร่จะได้เล่นด้วยกันเมื่อไหร่จะได้พอหนูรู้ว่าเป็นพี่พิงพลอยหนูกรี๊ดเลยแล้วหนูก็แบบโทรหาเขาว่าแบบฮะ
ใช่ โทรมาเลย
เล่นกัน
เกิดอะไรขึ้นทำไมแบบอะไรอย่างงี้
ได้เล่นสมใจเลย
ใช่ได้เล่นสมใจ
ใช่ดีดีใจมากค่ะ
เออ แล้วอย่างนี้พอได้เล่นกันเคมีแบบความจงความจิ้นเนาะเดี๋ยวนี้ยูริหรืออะไรมันมามันมานะเธอ
อ่ะเอ้ยไม่แน่ ไม่แน่
ยัง
ไม่พี่
เดี๋ยวในกุหลาบ
ไงจิ้นซี
พลอยก็บอกตลอดอยากเล่นกับปู
เล่นไฟ
อ่
เป้
เออ ยังไงจิ้นซี
า
อาจจะเป็นแบบว่าพี่สาวใจร้ายกับน้องสาวใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าสุดสุดท้าย moment มันอาจจะจิ้นได้ทุกนี้นะ
เออไม่แน่
ใช่
ถ้าพิง
จริงๆมัน
อันเนี้ยก็เจ๋งอันเนี้ยก็คิดว่ามันก็มีเคมีแหละค่ะในในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ให้ไปลองดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมีหลายมิติมาก
พลอย เออ
แล้วก็ด้วยความตัวละครมันสนิทกันอะเนาะมันก็จะมีความแบบธรรมชาติอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
ใช่
เออกับกับ feedback ถ้ามันแบบคนจับจิ้นอินอะไรเงี้ยเรามองภาพนี้ไว้บ้างเออ่
อ่า ก็ไม่แน่ใช
ยูริกำลังแบบมาซีรีส์
ยินดีค่ะ ยินดี
อืมใช่
ในจิ้นซี
จินสี
จิ้นซี
จีซี
เอาหัวชนกัน
ไม่กล้าชอบไม่กล้าทำ
เกือบกันเหรอแก้มเหรอนี่ไง
เนี่ยเหรออย่างนี้ได้ปะ
เออเออเขาจิ้นเออได
เ
เออ
้ เออ
ออ
เออเขินไหมเวลา
ก็มีคุยกับน้องอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าแบบว่าถ้าเราเล่นด้วยกันแล้วแบบจะเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หนูเขินหนูบอกกันแล้วหนูเขิน
แต่ก็อยากลองค่ะ ถ้ามีโอกาสแบบก็อยากเล่นกับน้อง
ใช่ ใช่แล้วก็มัน
เออ
มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ
มันมันเขินแบบนึกภาพไม่ออกว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเนาะใช่
ยูริ
อ่าใช
ไหมคะ
่
มองตาหน้าติดกันอะไร
อืม เอ้ยทำไม
ใช่เออสบาย
ขอให้มีโอกาสเข้ามาค่ะ ใช
ใช่ใช่
่
แต่ช่องตอนนี้ก็เริ่มเปิดกว้างกับ
กับเบอร์กับอะไรพวกนี้แล้ว
ใช่เยอะเยอะเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องเลยที่ออนอยู่ในตอนนี้ก็ ก็ฝากผู้ใหญ่ค่ะเนาะฝาก
อ้อนอ้อนหน่อยแล้วอ้อนหน่อย
ฝากฝากเรา
สักเรื่องก็สักเรื่องยูริ
ฝากเราทั้งสองคนด้วยเผื่อแบบว่าใครเห็นเคมีอะไรอย่างนี้
เออค่ะ
ก็ฝากเราแล้วก็น้องยูน้องน้อง
น้องปูเป้
น้องเป้เมื่อกี้จะพูดน้องยูริ
น้องเป้น้องเป้
ชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
เป้เขาจะเสิร์ฟ moment จิ้นฟินอ่ะให้ฝากเนาะ
อยากเล่นกันมาก ๆเลย
อยากเล่นกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทาย
อืม
ใช่ท้าทายนะเธอ
มากๆเลยใช่แล้วก็เราก็อย่างที่บอกยังนึกภาพไม่ออกว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสเนาะเราก็สองคนก็จะคงทำการบ้านกันหนักมากๆเลยแหละใช่
ใช่ ถ้าจิ้นดังอะเธอไปแบบระดับอินเตอร์เลยนะ
โอ้สาธุค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีติดต่อมาเลยสาธุ
ดูนะฝากพี่พลอยนะไปแบบนั้นนะ
รอรับโทรศัพท์
เออให้ไปญี่ปุ่นประเทศแรกเลย
อุ้ย
ไปญี่ปุ่น
คิดว่าจะเขินกันไหมคะเล่นกันจิ้นกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะเกิด
ต้องลองได้เล่นกันดูก่อนใช่
ใช่
เพราะว่าด้วยความที่เราสนิทกันมาก มันก็จะแบบว่าอาจจะมีบ้านนิดหน่อยใช
อืม่ แค่แค่นี้ก็เขินแล้วอ่ะ
อยากดูแล้วสิคุณแม่
เออเธอสัมภาษณ์เออเออ เดี๋ยวปีแล้วอ่ะอ่ะให้ฝากเนาะกับผลงานของคู่ครับครับ
อืม
ค่ะก็อย่างแรกนะคะ ก็ฝากผลงานเราทั้งสองคนนะคะ ในกุหลาบเล่นไฟนะคะ ก็ยังมีพี่ธันวานะคะ แล้วก็มีพี่จีนนะคะ แล้วก็นักแสดงอื่น ๆด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ของปูเป้นะคะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่รอ on air นะคะ ก็คือดุจจันทร์ด้านเมฆค่ะ
จ้ะ อ๋อ
อันนี้ปูเป้เล่นกับพี่หลุยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พูดภาษาอีสานด้วยในเรื่องใช่
โอ้ยถนัดเลย
โอ้พูดอีสานด้วยนะพลอย
ใช่ค่ะ
ถนัดเลย
เป็นอีสานตกโคราช
ครับพี่พลอยฝากลูก
ในเรื่องนี้เนาะ
ใช่สวัสดีครับ
อ๋อโอเคค่ะ ก็ของพี่พลอยก็เร็วๆนี้ค่ะหนึ่งธันวาเนาะแผนรักฉบับร้ายค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกฝากรอดูกุหลาบเล่นไฟของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ
อืมเราก็อยากเล่นพลาสติกด้วยกันนะ
ใช่ค่ะก็ฝากย้ำอีกทีทีนะคะ
ฝากนะคะ
ฝากพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดี เห็น
ได้หนูเล่นได้
ความน่ารักของเราสองคน
หนูเล่นได้หนูไม่เขินหรอก
โอ้
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินสตาถ่ายรูปนะ